ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามฟินนะคะ มาส่งนฤมลนะคะ ที่บ้านแล้ว ไปรษณีย์เขาบอกว่าไม่เขียนบ้านเลขที่อีกแล้ว แต่ในซอยนี้มีอยู่คนเดียวเนาะ พี่นฤมล <laughs> คุณนฤมล อันนี้คือลืมเขียนบ้านเลขที่นะคะ โอเค เดี๋ยวนฤมลจะมาเปิดกันกล่องนี้มีมูลค่า 699 บาท ขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 2:15 น.รับขึ้นมาเมื่อกี้เปิดปุ๊บเลยค่ะ แล้วมันก็จะเปิดให้ดูนะคะ นะคะ โอเค คือ วันนั้นเป็นวันที่ คุณทราย ไลฟ์สดนะคะ ไวมาก โปรนี้โผล่มาปุ๊บนฤมลรีบคว้า คิดก่อนค่ะ คิดก่อน สักพักกดไปกดมานะคะ อันนี้จะมี150 ml นะคะ จะเป็นรุ่นคลาสสิกใช่ไหมคะ2หลอดเป็นครีม พอดีครีมนฤมลน่ะใช้เก่งชอบมาก พอนฤมลเห็นนฤมลก็เลยโอเค อันนี้เป็น 50 ml นะคะ อันนี้ก็ อันนี้กี่ ml อันนี้90 ml นะคะ แล้วก็จะมีตัวค่ะ คลาสสิกเหรอคะ เอาพวกมาดามฟิน พวกนี้เดี๋ยวนะมันต้องลองใช้นะคะ ว่ามันหอมแค่ไหน นี่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือโซเซ็กซี่ ค่ะ ตรงนี้ ตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้ โซเซ็กซี่ 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ชิ้น 699 บาท ค่ะนฤมลว่าโอเคนะคะ เพราะว่านฤมลรู้สึกนฤมลจะติดใจมาดามฟินมากเลยนะคะ ซึ่งอันเก่าอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่า เป็นยังไงอะคะ นี่ค่ะ นี่ น้ำมันไม่ได้เปิดไฟตู้นะ นี่ค่ะ อันเนี้ย ตัวเนี้ย เซ็กซี่มีเนี่ยนะน้ำมันใช้ เกือบหมดละนะคะซันชวตก็ครีมก็ใช้บ่อยสวอนก็ใช้บ่อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาดามฟินอ๋อโซเซ็กซี่นี่ยังไม่ค่อยได้ใช้ส่วนเซ็กซี่มีเนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะได้เอาออกมาใช้แล้ว ก็คือเวลาที่เราซื้อของนะคะ เราก็จะต้องใช้สมองนิดนึงว่า อ่ะตัวไหนที่เราอยากลองตัวไหนที่เราชอบหมดแล้วอยากซื้อใช้ซ้ำอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค พอดีว่าเป็น สิ่งที่น้ำมนต์ชอบนะคะ มันหอม โอเค วันนี้ก็บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ